สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ย่าณา ชาแนลนะคะทุกคนวันนี้ เป็นวันพฤหัสบดีนะคะทุกคน ตื่นกันหรือยังคะทุกคน คนทำเข้ากะ บางคนก็เพิ่งจะออกกะมานะคะทุกคน บางคนก็ยังไม่ออก บางคนก็ออกกะมาก็จะไปต่อแล้วนะคะทุกคน ฝนตกกันไหมคะช่วงนี้ ทางนี้ก็ตกพรำๆบ้างนะคะ แต่ก็ตกไม่หนัก 2 วันก่อนก็ตกแรงอยู่นะคะทุกคน ตกแบบไม่มีเขาว่าจะตกอยู่ๆก็พุ่งลงมาเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนรักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ย่าณา ชาแนล ก็ดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ เราอายุวัยชราแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะทุกคน ออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายดูแลตัวเองนะคะทุกคน มีกินก็กิน ไม่มีกินก็กิน <laughs> เพราะคนเรามันก็ต้องกินนะคะทุกคน กิน ถึงเวลามันก็หิว เราแก่ชราแล้วทำมาหากินก็ไม่ได้ทำได้กระฉับกระเฉงเหมือนคนที่เขา ยังหนุ่มยังสาวนะคะทุกคน แล้วก็ไปตามประสาของวัยชราบางทีก็หลงลืม วางของไว้ตรงนี้ก็ลืมหาไม่เจอนะคะทุกคน ต้องมาตั้งสติใหม่แล้วก็นึก สักครู่ถึงจะจำได้โอ้เราวางไว้ตรงนี้บางทีก็เดินไปถึงที่ที่เราจะไปเอาของแล้วนะคะทุกคน พอถึงปุ๊บลืมปั๊บเลย ทั้งที่ของมันก็อยู่ตรงหน้านั่นแหละ แต่เราจำไม่ได้ว่าเรามาเอาอะไร เราต้องเดินกลับมาตั้งสติใหม่ แล้วก็คิดว่าเราจะไปเอาอะไร พอเรานึกได้เราก็ขำตัวเองนะคะทุกคน โอ้ทำไมเราเป็นอาการหนักขนาดนี้ พอมาถึงสิ่งที่เราจะเอามันก็ลืม พอเรานึกไม่นึก เอ้า มันอยู่ข้างหน้าเราทำไมเราจำไม่ได้ เนี่ยแหละค่ะทุกคน อาการเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน ใครเป็นเหมือนย่าณาบ้าง ขี้หลงขี้ลืม บางทีก็ ตั้งหม้อไฟไว้ ในเตาแก๊สนะคะ ตั้ง อาหารไว้ ตัวเองก็ไปปัดไปกวาดไปถูตรงนั้นตรงนี้ จำได้ที่ไหม้แล้วนะคะทุกคน ไหม้หม้อดำปิดปีแล้วอะ เป็นบ่อยมากเลยนะคะทุกคน ขี้หลงขี้ลืม ใครเป็นเหมือนกันบ้าง ลืมบ่อยมากเลยนะคะทุกคน มองข้างนอกนะคะทุกคน ได้เวลาจะเปิดร้านแล้วนะคะทุกคน วันเวลาก็วนไปเวียนมาวนไปเวียนมาตื่นเช้ามาก็ลุกมา เย็นมาก็นอน ตื่นเช้ามาก็เตรียมเปิดร้าน ขายของทำผม ไม่ใช่ว่ามีลูกค้าเยอะนะคะทุกคน บางวันได้รายได้ไม่ถึง <laughs> ไม่กี่บาทก็มี ไม่กี่ร้อยก็มีนะคะทุกคน ลงทุนไป 2,000 ได้มา 500 อันนี้นะคะทุกคน แต่ก็ต้องทำไปเรื่อยๆ พอมีค่าเช่าก็พอช่วงนี้ หากำไรไม่ได้แล้วค่ะทุกคน อยากจะกลับบ้านต่างจังหวัดก็ยังไม่มีทุนไปทำอะไรเลยไปก็จะไม่รู้จะทำอะไรนะคะทุกคน ที่นาก็มีนิดเดียวค่ะ ไม่พอทำสวนก็นิดเดียว ไม่รู้จะทำอะไรดี เดี๋ยวทำไปสักระยะหนึ่ง อยู่แถวนี้สักระยะหนึ่งค่อยกลับบ้านนะคะทุกคน อีกสัก 2-3 ปี ทำไม่ไหวก็กลับ ชราภาพแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ต้องกลับบ้านเรา ทำมาหากินที่บ้านเรา เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะเปิดร้านแล้วนะคะ ได้เวลาเปิดร้านก็ต้องเปิดร้าน เมื่อวานกินส้มตำแซ่บมากเลยนะคะทุกคน ตำคนเดียวกินคนเดียวนะคะพี่น้อง อยู่คนเดียวว่าคนอื่นก็ไปทำงานหมด เราก็ต้องกินคนเดียว บางทีก็ขี้เกียจกินข้าวนะทุกคน ใครเป็นบ้าง ขี้เกียจกินข้าวก็มีนะ หิวนะแต่ไม่รู้จะกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน หิวแต่ไม่รู้จะกินอะไร อันนู้นก็เคยกินแล้ว อันนี้ก็เคยกินแล้ว จริงๆแต่ก่อนกินส้มตำกินได้ทุกวันเลยนะ ปัจจุบันนี้มันกินไม่ได้ทุกวันอะ ปลาร้ารู้สึกว่ามันไม่อร่อยเหมือนสมัยโบราณแต่ก่อนอะ แต่ก่อนปลาร้าหอมหอม แต่เดี๋ยวนี้ทำไมมันเหม็นไม่รู้นะคะทุกคน เหม็นแล้วมันไม่อร่อยเหมือนแต่ก่อนอะ ตอนสมัยพ่อแม่ทำอะ พ่อแม่ยายทำปลาร้าเนี่ย มันหอมมากนะคะ เวลาได้กลิ่นนี่หิวข้าว แต่ทุกวันนี้มันเหม็น มันไม่หอมเหมือนแต่ก่อน ทำก็ทำไม่เป็นนะคะทุกคน สมัยก่อนไม่มีใครซื้อปลาร้ากินหรอกนะคะทุกคนทำเอง ทำทีก็กินโน่น เป็นปีๆ ทำนาทำไร่ถ้าน้ำทำนาหน้าน้ำมันแห้งนะคะใกล้ๆจากหน้าเกี่ยวข้าวเนี่ย น้ำมันแห้งไปหาปลา ตามทุ่งนาน่ะโอ้โหตามมุมนาอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเอามาเป็นกระถังๆเลย แล้วก็มาล้าง ไม่จับเราเป็นคนไปจับแต่แม่หรือยายเนี่ยเป็นคนทำปลาร้า ปลาร้าปลาจ่อมปลาใหญ่ๆก็ปลาร้าปลาเล็กๆก็ทำปลาจ่อม หอมหอมพูดแล้วก็หิวเนาะแต่ว่าเคยไปซื้อตามตลาดแถวนี้มามันไม่อร่อยเลยนะคะทุกคนมันไม่หอมเหมือนแต่ก่อน สมัยก่อนปลาร้าปลาจ่อมนี่อร่อยมาก คือ ทำเสร็จนะเวลาจะใส่ข้าวคั่วนะเพราะมันหอม หอมไปถึงอีกหลายๆบ้านเลยนะจนคน บ้านข้างๆต้องมาขอปลาจ่อมปลาร้าเรากิน เวลาปลาร้าใหม่อย่างเงี้ยปลาจ่อมใหม่ๆพูดแล้วก็อยากกินนะคะทุกคน ปลาจ่อมแล้วก็ โอ้โหมาหั่นตะไคร้หั่น พริกหั่นหอมใส่ข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำๆอร่อยมากนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีปลาร้าสับอะไรเนี่ยเราก็ทำเอง เคยไปซื้อเข้ามากินมันรู้สึกขมๆนะคะทุกคน แต่เราทำเองไม่เป็นนะทำก็ไม่อร่อย ปลาร้ามันไม่หอมมันปลาร้ายังไงก็ไม่รู้แล้วค่ะเวลากินแล้วมันขม มันไม่หอมมันไม่อร่อยเหมือนสมัยที่พ่อที่ยายหรือแม่เราทำแต่ก่อน แต่นี้แถวบ้านก็ไม่มีใครทำปลาร้าแล้วนะทุกคนเขาจะซื้อกินกันละ ปลามันหายากเดี๋ยวนี้ ตามทุ่งนงทุ่งนาก็จะฉีดยาฉีดอะไรนี่ก็ ไม่ค่อยมีปลาไม่ค่อยมีปูไม่ค่อยมีกุ้งหอยอะไรเหมือนแต่ก่อนนะคะทุกคน ตายหมด หากินยากแล้วนะคะทุกคน ก็เลย ไม่ค่อยอยู่บ้านก็มาทำมาหากินต่างจังหวัดมันก็จะลำบากนะคะทุกอย่างซื้อหมดนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ่นแค่นี้นะคะทุกคนฝากกดติดตามย่านาชาแนลด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะทำงานอย่างมีความสุขตลอดทั้งวันเลยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ